สวัสดีครับ เฒ่าตะแขวตะยังหนุ่ม สามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ เช้านี้กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่หน้าโคกนี่พี่น้อง ครับ เช้านี้กะมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่หน้าโคกพี่น้อง กับมื้อนี้เขามาเอาห่อข้าวครับ มื้อวานนี้มื้อแลงครูเวรโทรมา ให้ไปเข้าเวรครับ สามทิดก็เลยได้ไปเข้ามื้อวานตอนแลงๆนะครับ ตอนเย็น กับเข้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง เขาสิเข้ามื้ออื่นพร้อม เขาก็เลยว่ามื้ออื่นเขาสิมาเข้าอยู่ครับ เพราะว่าเขาสิมีธุระช่วงวันที่ 26 27 เนาะครับ สามทิดก็เลยสิได้เข้ามื้อนี้ แต่ว่ามื้ออื่นบ่ได้เข้าครับ ครับ ก่อนก็สิเอาห่อข้าวห่อน้ำแต่งตัวแต่งตัวไปเข้าเวรกะออกมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนมาเกียไก่เกียกาคือเก่าแล้วครับ นี่น้ำสูบลงสาครับ มื้อวานนี่ พาพี่พาน้องสูบแล้ว อันนี้จ่งไว้ในร่องผัก ได้ส่ำนี่พี่น้อง นี่ละ ได้ส่ำนี่ละครับ ส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ พุ้นละ ก็สิสูบอีกเทื่อนึง มันบกลงพุ้นละ เบิ่งน้ำในลำห้วยก่อนครับ ปลาถืกน้ำถืกหยังก็ออกมาหายใจออกมาหยังอยู่ข้างนอกอยู่ครับ เมื่อกี้สามทิดก็เอากบมาปล่อยตัวหนึ่งครับ กบสามทิดดักไว้แตะโดนแล้วล่ะ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ มันมีตัวเดียวครับ บ่มีเวลาไปดักเพิ่มอีก ก็เลยเอามาปล่อยครับ ให้เขาขยายพันธุ์ปล่อยซานี่ล่ะ มื้อวานสูบน้ำก็บ่ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมะเขือเทศยายนางครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทีเด็ดของยายนาง ปลูกไว้น้อยๆครับ นี่เบิ่งดูพี่น้อง มะเขือเทศไงพุ้นน่ะ ดก มาบ่ฮอดจักเทื่อ ดก เป็นเครือเลยเด้ครับ เป็นเครือ เราเฮ็ดค้างเฮ็ดห่านไว้ให้เลยพุ้น ที่สุกแล้วครับนี่ พุ้น พี่ครับ ดก ดก ดกของเรา พุ้นข้างล่าง อากาศเย็นครับมื้อนี้อากาศเย็นคือเก่า ก็สิเย็นไปประมาณจัก 3-4 มื้อก็สิเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ ช่วงอาทิตย์หน้า วันเสาร์หยุด วันอาทิตย์ก็สิได้ไปขึ้นเวร แต่ว่าก็สิให้อีกครูเวรอีกผู้หนึ่งขึ้นแทนครับ ช่วงเช้า เพราะว่าสามทิดสิได้พานักกีฬาไปแข่งเนาะครับ แข่งวอลเลย์ เพราะว่าสามทิดดูแลวอลเลย์ครับ วอลเลย์บอลชาย สิได้แข่งรอบคัดเลือก วันที่ 22 23 ครับ แต่ว่าเขาเริ่มคัดเลือกไปตั้งแต่ 21 พุ้นละ แต่ว่าสีสามทิดมีแข่งวันที่ 22 ครับ เป็นกีฬาของหน่วยงาน อปท.ในอำเภออุบลรัตน์นี่นะครับ ปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะครับ กับรวมกับข้าราชการครูทางอำเภอทางโรงพยาบาลนะครับ รวมทั้งหมด 10 สีพี่น้อง เขาร่วมแข่งขันทุกปี ปีนี้น่าสิเป็นปีที่ 35 เนาะครับ ที่จัดมา ซึ่งสีม่วง เอ้ย สีเขียวครับ เป็นเจ้าภาพปีนี้ สีเขียวก็คือเทศบาลตำบลโคกสูงครับ อันนี้ผักหอมเรา สีหอมบ่เห็นพี่น้อง ปีนี้ เราหว่านอยู่ เราหว่านบ่เกิด อันนี้หอมแบ่งครับ พอได้อยากได้กินกับพริก ส่วนทางนี้เราก็สิปลูกพริกปลูกเขือแล้วครับ ดอกมะม่วงก็ออกหลายอยู่ บักม่วงน้ำดอกไม้ครับต้นนี้ ฮอร์โมนมาขีด นี่ครับ มันขึ้นมาซ้ำนี่ก็พอได้ ให้เราได้หดได้รดน้ำครับ อันนี้บ่ได้เปิดสายยางมาเนาะครับ ครับ เอาเรื่องกีฬาต่อครับ ปีนี้เป็นสีเขียวเป็นเจ้าภาพเนาะครับ สีเขียว เทศบาลตำบลโคกสูงครับ ปีที่ผ่านมาเป็นชมรมคุณครูของอำเภอนี่แหละครับ จำบ่ได้ ปีที่ผ่านมาน่ะสิเป็นคุณครูครับ 10 สีครับ สีหน่วยงานของสามทิดนี่สิเป็นสีประจำหน่วยงานก็คือสีส้มนะครับ สีส้มนี่สิเป็นของนาคำครับ ของสามทิด แล้วก็สีฟ้าสิเป็นของ อบต. ศรีสุขสำราญ สีเหลืองสิเป็นของ อบต. บ้านดงครับ สีขาวสิเป็นของ อบต. ทุ่งโป่ง สีเขียวสิเป็นของเทศบาลตำบลโคกสูงครับ สีม่วงสิเป็นของ อบต. เขื่อน สีชมพูสิเป็นของเทศบาลเขื่อน สีแดงนี่สิเป็นของการไฟฟ้าครับ สีน้ำตาลสิเป็นของชมรมครู แล้วก็สิมีสีน้ำเงินนี่สิเป็นของอำเภอ ของหน่วยงานทางอำเภอเนาะครับ ว่าสิเป็นไปรษณีย์ โรงพยาบาลอำเภอ แล้วก็ทางสถานีตำรวจครับ ไปรษณีย์ไปจั่งซั้นล่ะครับ 10 สีครับ สิแบ่งเป็นสามสาย สิมีสายหนึ่งสี่ทีม เอาที่หนึ่งกับที่สองเข้านะครับ จะกีฬาแต่ละประเภท แล้วก็อีกสองสายสิสามทีมครับ เอาที่หนึ่งเข้าอย่างเดียว ปีนี้สามทิดอยู่สายสามทีมครับ ก็คือแพ้บ่ได้พี่น้อง คันแพ้ก็ต้องเป็นงูกินหางแล้วครับ จับฉลากเอา เป็นกีฬาประจำปีนะครับ ทุกปีที่จัดขึ้นทุกปีครับ มีช่วงโควิดนั้นบ่ได้จัด ก็สิเริ่มตั้งวันที่ 21 ไปเสร็จสิ้นวันที่ 25 นะครับ ธันวาคม สิเป็นงานมื้อสุดท้าย คัดเลือกแล้วก็ถ้าได้คิงได้ไป เข้าไปคิงที่หนึ่งที่สาม ก็สิได้ไปคิงมื้อสุดท้ายครับ กลางคืนก็สิมีงาน ออแกไนซ์ร่วมรับประทานอาหาร มอบรางวัลครับ บักกอกก็หลายๆ เลยพี่น้อง เมื่อกี้น้องก็มาเก็บเอาไปถุงหนึ่ง เพีย กอกมันจะมีไง มันโลนเต็มดินอยู่พุ้น พุ้น สายมันสิสวยพี่น้อง สามทิดสิลงยามมันนี่ก่อน บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง เอาด่างมาใส่ไว้นี่ ใส่ไว้พอได้ปลาได้หยังไป ให้ยานางป่น ให้ยานางปิ้งครับ ตัวตายกะเฮ็ดแห้งเฮ็ดปลาเกลือไว้ครับ นึ่งถ้าหยังพุ้น เหลียวไปเห็นปลาตะเพียนอยู่ครับ แต่ว่าด่างมันขาด ด่างประมาณ 6-7 เซนพุ้นละ ตัวได้ก็เอา ตัวบ่ได้ก็บ่เอาครับ มันอยู่ในสาเฮาอยู่แล้ว นี่แหละครับ เวลามันบ่มีแนวกินก็พอได้มาจับไปอยากไปกินอยู่ครับ เดี๋ยวสามทิดขอลงไปยามก่อนครับ จั่งมาสรุปผลงานนำกัน เอาพี่น้องขึ้นมาแล้ว ดังไฟเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายก่อนครับ โอ้ เย็นๆ นี่ครับ ผลงานเฮา มีแต่ปลาตะเพียนพี่น้อง หกแต้ม หกแต้ม ปลาตะเพียน ใส่พอดีครับ ใส่ไอ้ปิ้ง ใส่ลาบ ใส่เอาไปเฮ็ดเป็นปลาเกลือไว้ท่าหนึ่งท่านั่นเนาะครับ นี่ครับ พอได้อยากได้กิน คันสิปล่อยมันตัวน้อยมันก็ มันติดด่างแล้วครับ เกล็ดมันออกแล้ว มันบ่น่าสิรอดดอก พอดีครับ พอกินแล้วล่ะ อยู่ในสาก็ยังพอมียังอยู่ นึกว่าแต่มันสิบ่ยังครับ เพราะเอามาปล่อยตอนนั้นเนาะ ทั้งหมดทั้งสองสานี่ก็รวมกัน 300 ครับ ทั้งปลาตะเพียนปลานิล เอาไว้นี่ซะก่อน มื้อนี้ฟ้าวครับ สิฟ้าวไปทำงาน พุ้นละ มื้ออื่นออกมาพุ้นละจั่งสิมาเก็บมากู้ คันบ่ซั้นก็สิให้น้องมาเก็บมากู้ตอนแลงนี่ครับ เดี๋ยวเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอาบรรยากาศหน้าโคกครับ พาพี่พาน้องออกมาไฮ่มานาคือเก่า มาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งไก่เบิ่งกา แล้วก็มายามเบิ่งด่าง พอได้แนวไปเฮ็ดกับข้าวใส่ห่อข้าวไปทำการทำงาน สามทิดก็สิฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ